เข็มขัดนิรภัยให้1คะแนน
อ๋อเหรอ ขอบใจจ้า
หยุดให้คนข้าม3คะแนนเลย ไม่ฝ่าไฟเหลืองก็1คะแนน ให้ทางคนอื่นไปก่อนเอาไปอีก3คะแนน
แล้ววันนี้พ่อได้กี่คะแนนจ๊ะ
9 เต็ม 10ค่ะ
เอ๊ะหายไปไหน1คะแนนนะอ๋อ
วินัยและน้ำใจบนท้องถนนเริ่มต้นได้ด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดีโตโยต้าถนนสีขาว
บนเวทีระดับโลก 12 สนาม 12 ประเทศ จังหวะเครื่องยนต์คือจังหวะหัวใจ ความมุ่งมั่นคือแรงขับเคลื่อน การสั่งการคือการเคลื่อนที่ในทุกเสี้ยววินาที เมื่อทุกรายละเอียดสร้างมาเพื่อการตอบสนอง ผลลัพธ์คือแชมป์โลก World Touring Car Championship 2010 Chevrolet Cruze Engineered to Respond.
Hyundai.
โครงการรถคันแรกต้องโปรตอน รับสิทธิพิเศษสูงสุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
เมื่อซื้อโปรตอนรุ่นเซวีซาก้าเพอร์โซนาทั้งเบนซินและ CNG วันนี้ รับสิทธิพิเศษสูงสุด 100,000 บาท พร้อมสิทธิพิเศษเพิ่มเติม ไม่ต้องเป็นรถคันแรก ไม่ต้องอายุ 21 ปี ไม่ต้องครอบครองรถนาน 5 ปี และไม่ต้องรอ 1 ปีเพื่อรับเงินคืน รถมีจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโปรตอนทั่วประเทศวันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2555
สำหรับ Speed Society นะครับสัปดาห์นี้ครับเรามีฉากสวยๆนะครับบรรยากาศดีๆนะครับของงานที่ชื่อว่า Muscle Car Thailand Meeting ครับงานนี้ก็รวบรวมเอาบรรดารถที่เป็นรถอเมริกันนะครับพวก V8 V10 V12 V นู่น V นี่ครับเยอะแยะไปหมดครับที่บริเวณร้านอาหารไซวอลนะครับแถวแถวราชดำเนินครับบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับก็ต้องบอกว่ารถของเขาสวยมากๆครับเพราะว่าเราไปชมมาแล้วก็ไปถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับจะเป็นยังไงต้องลองไปดูกันครับแล้วก็ต่อเนื่องด้วยภาพของพรีเซนเตอร์คนใหม่นะครับล่าสุดของรถ Chevrolet Cruze ครับซึ่งก็ต้องบอกว่าทำตลาดมานานแล้วนะฮะ1ปีเต็มๆขายดิบขายดีครับแต่ว่าพรีเซนเตอร์คนใหม่นั้นจะเป็นใครต้องลองไปชมกันในช่วงของ Speed Society ครับ และสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับเป็นข่าวของชมรม Muscle Car Thailand ครับจากเว็บไซต์ musclecarthailand.com นะครับก็มีการจัดปาร์ตี้ meeting กันครับที่ร้านไซวอล์กอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับโดยในงานนะครับก็เป็นการรวมตัวของบรรดารถ Muscle Car บล็อก V6 V8 V12 นะครับไม่ต่ำกว่า 30 คัน นอกจากนี้ครับก็ยังมีการกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับรถรอบเส้นถนนราชดำเนินนะครับมีการ burn ยางโชว์นะครับแล้วก็มีการโชว์ศักยภาพของรถ Muscle Car ครับก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่รวบรวมบรรดารถสวยๆในบ้านเราเยอะมากๆครับสำหรับงานนี้ และสำหรับข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวของค่ายเชฟโรเลตครับกับการรุกหนักกลยุทธ์สื่อสารการตลาดครับโดยข่าวนี้นะครับเป็นการออกตัวของเชฟโรเลตครูซครับเพื่อที่จะมุ่งตอกย้ำคุณภาพระดับโลกนะครับโดยงานนี้ครับมีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์สุดฮอตพลอยเชอร์มานแล้วก็ภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่เป็นสื่อกลางนะครับก็เรียกได้ว่าเชฟโรเลตครูซครับพร้อมที่จะตอบสนองทุกความต้องการของคนรุ่นใหม่ครับ ต่อเนื่องจาก